เอ้ยเอ้ยยัง สวัสดีครับ Hello everyone Hello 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 เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับ Underground again อึ๊บ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ภาพมันแตกจังเลยอ๋อไม่ใช่ มันเป็นที่เครื่องฉันเองนี่หว่า ไม่ เฮ้อ ยังอยู่รอดกับ part ที่สาม ไลฟ์จะไม่ตัดใช่ไหมไม่รู้แต่เมื่อวานบึ้มบั้มซัมเบ้มาก ไม่ใช่เมื่อวาน เอ๊ะหรือเมื่อวานวะ ไลฟ์รอบล่าสุดวันไหนเนี่ย วันเสาร์เออ รีบเกินเขียนผิดใช่หรอเขียนว่าอะไรอะ ยังได้ไปต่อหาสังคม ฮะ อ๋อหมายถึงมาเวลเข้าใจแล้ว เออ หวังว่าวันนี้จะไลฟ์ได้ปกติ ไม่อยากปล่อยเอ็กโคใส่ชาวบ้าน วันนี้โดนบูลลี่แน่เลยเข้าไปนี่โดนโดนแซวแน่ แม่งนอยวะ จำแค้นโกรธ มันหมดมาแวะมาทักทายพี่ชายคุณนายล่วงหน้าเช่นเคยค่ะคุณนายล่วงหน้าไปหมดสวัสดีค่ะ มาแย้วสวัสดีครับคุณดานิเอลสวัสดีคุณซีทีอาร์สวัสดีคุณอีซี่แฮปปี้ แล้วก็ คุณจุวิรัต คนเดิม ไป มากับน้องสบิทเช่นเคย มีอยู่ชื่อเดียวเมื่อไหร่จะเบื่อชื่อตัวเอง โลน่าชื่ออื่นละไม่เอาละเบื่อ Sebius ว่ะ วันนี้เพื่อนเรากลับแล้ว เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย เปิดไลฟ์ไม่เสร็จแน่เลย มาแล้วครับสังคมมาแล้วค่ะสวัสดีครับคุณออย ฮะ ฮะ ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงมึงอ๋อได้ยินแล้ว
บอกว่ารู้จักเห็นช่วงนี้มีเกมฮาร์โทเปียอะไรเงี้ย
พาโทเปียคืออะไรวะ
เออมันมันเป็นเหมือนเห็นคนเล่นแต่ฮาร์โทเปียพี่เอิร์ธก็ลงฮาร์โทเปีย
พาโทเปีย what is a พาโทเปีย
คุณสา
คือเกมอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลองไปเล่นไหม
พาโทเปีย
เขาบอกว่าคุณสาวว่าเป็นเกมแบบแนวใช้ชีวิต
แนวไหนวะ แนวใช้ชีวิต คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แนวใช้ชีวิต ทำไมกูต้องอยากใช้ชีวิต Heartopia
เออแล้วจบไลฟ์นี้ลงจบลงไลฟ์ลองลองเล่นไหมแล้วก็มารีวิวไลฟ์หน้าอย่างเงี้ย
เหมือน The Sims เลยอะกูลอง search ดูละ ไอ้เหี้ย
กูถามว่าสนุกเสพติดยาว
เหมือนไม่ใช่ดิเหมือน Stardew Valley
มาเช่นตอนแรกก็นึกว่า Tales Runner กลับมารีเมค
<laughs> ไม่ใช่เลย เหมือนในนี้เลยอะ สไตล์ทรงทรงเกมมันแบบ slow life เหมือนไอเนี่ย Harvest Moon ไม่ก็ Stardew Valley อะ ไฮสวัสดีครับในล่วงหน้าทุกคนค่ะทุกทุกทุกคนสวัสดีครับ
ต้องลองต้องลอง นะ
ไปไป ไป ใช้ชีวิตเอ้ยแป๊บนึงลืมเปลี่ยนหูฟังแป๊บ ไอ้เหี้ยใช้หูฟังอันนี้แล้วเดี๋ยวเสียงเข้าไมค์ แป๊บนึงนะ ลืม ปาอืมเสียบรูไหนวะเนี่ย ไอ โอ้โห เอาต้นไลฟ์เลยเหรอ เอาเลยเหรอ เพิ่งเริ่มไลฟ์เองนะ โอ้โห ไอ้เหี้ย เพิ่งเริ่มไลฟ์เอง โอ้ยมึงเอากูแต่ต้นไลฟ์เลย ไอ้เหี้ย ใจร้ายอ่ะ ซาบิอาวีได้สองแล้วนะบอกให้เก่งมาก แม่ง เพิ่งเปิดไลฟ์ก็เล่นกันเลย มึงเอาเลยเหรอมึงไวจังอะ เรารีบจัง โอ้ย เพิ่งเปิดไลฟ์ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย รีบจัง เฮ้ย อีกแล้ว งอม ไม่ไหวทำไมทำกันแบบนี้ เฮ้ย เข้าเกมใหม่ เราเข้าเกมนะ เครียด อีกแล้ว I love Minecraft I love โอ บี เอส I love ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก บีบคอเอง ถึงตรงนั้น มาเข้าเถอะ เหนื่อยใจแล้ว ชินได้แล้วมั้งอะเนี่ย I remember when I remember when I lose my mind. Today just too late. One time to go, it's just too late. มา เข้าเกมไหม ท้อใจ อืม กินน้ำคลายเครียด อ่ะ อืม แซดเศร้าซึมทำใจเสียใจน้อย อุ้ยยังไม่ได้เติมไฟ TikTok เลย มาไหนๆก็หลุดละหาคลิปเติมไฟ TikTok ก่อน เติมไฟ TikTok เติมไฟ อืม อืม อุ้ย โอ้ ปัด TikTok มาเจอคุณนานะตัดคลิป เพิ่งเห็น เพิ่งได้มาเปิด TikTok น่ารักน่ารัก อึบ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  มา กลับมาแล้วไปกันต่อ กำลังเชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ระบบ ให้ไว ยกจ๋ารอกูก่อนนะเพื่อน ไอ้เหี้ย ลองก่อน คุณมาเข้า อย่าบอกนะแคท จริงจังปะเนี่ย จริงจังเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเลย ยังไม่ทันได้เข้าเกมเลย เฮ้ย แล้วมึงมึงรีบจังอ่ะ เดี๋ยวดิ เอาชิบหา จะได้เล่นไหมเนี่ย โอ้ no เรียวออฟฟาเก ชิบหายแล้ว ทำไงอ่ะ แม่งกิ๊ก เซิร์ฟยังไม่ทันเข้าเลย แม่งเตะฉันออกแล้ว เฮ้ย เอาดีๆ กูฉันร้องเพลงแทนนะ ร้องไห้อ่ะ น้ำที่ตา ไหลมาที่บอกกูรู้ว่าบ่ได้เกี่ยว เนอแค่จี มันเสียวจนเธอมางเมิน โอ้ย เป็นไรเนี่ยทำไมเข้าไม่ได้อะ ไอหยกช่วยกูด้วย เออ เกิดอะไรขึ้น คือไม่อยากให้ฉันไลฟ์ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ ไลฟ์ที ไม่ได้เรื่องเลย What the hell is going on? โอ้อย่าละ อ่ะ หานอนร้องเพลงเราเลย เราจะไปไปไป โอ้ ไฟฟ้าเราลา What I make you love me Mm-hmm. What I make you love me Ooh. Again, again, love, again, again, love, again, again, love, again, again, baby. Oh. โอ บี เอส เจ๊ง จริง โอ บี เอส เจ๊ง เป็นไรอะ เน่าแล้วอะ เหนื่อยใจแล้ว เออ อุตส่าห์จะลองกลับมาให้โอกาส โอ บี เอส คุณต้องกลับไป stream ดับเหมือนเดิมจริงเหรอ โอ้ย แกทำให้ฉันผิดหวังบักโอ บี เอส แซดว่ะไอ้เหี้ย โอ้ ไลฟ์ไม่ได้ ไลฟ์ไม่ได้ช่วยด้วยสังคม อืม ถ้าเข้าเซิร์ฟรอบนี้หลุดจะเปลี่ยนไป Streamlabs ถ้าเข้าเซิร์ฟแล้วเด้ง จะเปลี่ยนไป Streamlabs ฟังนะโอเบียจ๋า โอเคนะเดี๋ยวกูอย่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ไป Streamlabs ก็ Streamlabs ไอ้เหี้ยเอย ลาก่อนครับสังคมเดี๋ยวปิดไลฟ์เปิดใหม่ ลาก่อน